เชื่องแล้วนะครับผม4 ปีนะฮะทุกคน สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบในนกเขาใหญ่ทุกท่านครับผมเจอกับผมอีกหนึ่งคลิป วันนี้จะพาทุกท่านมา ดูนกเขาใหญ่หลิวตันนะครับผมซึ่ง นกตัวนี้ผมได้มีการแบ่งไปให้กับคุณลุงตั้งแต่นานมากแล้วครับผมเป็นเฉลยสิงห์ขนองนะครับ ตอนนั้นแบ่งไปในกรงรวมนะฮะแกมาเอาไปอยู่3 ตัวนะครับ แล้วทีนี้มันเป็น หลิวตันตัวหนึ่งนะครับผมแล้ว <laughs> ผมก็จะไปพยายามที่จะ ไป ซื้อแกกลับคืนมาตอนนั้นแกก็ยังไม่ขายให้นะครับผม จนล่วงเวลาไปนานมากๆหลายปีประมาณ4 ปีได้นะครับผมทีนี้แกยอมใจอ่อนให้ผมคืนมานะครับ ทุกคนเดี๋ยวเรามา เจอกับลุงแกเลยนะครับ นี่นะครับ คุณลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นะฮะก็คุณลุงแกซื้อนกกับผมไปนานแล้วเนาะตัวนี้เนาะ
นกตัวนี้นานแล้วประมาณ4 ปี
4 ปีใช่ไหม
ประมาณ4 ปี
นะฮะ4 ปีนะครับผมที่แกเอาไปเคยต่อเคยอะไรบ้างไหมเนี่ย
ไม่เคยเอาออกต่อเลยกลัวหลุด
กลัวหลุดกลัวหาย
<laughs> กลัวหลุดมือ
กลัวหลุดมือกลัวหาย
ถนอมอย่างดี
ถนอมอย่างดีนะครับเดี๋ยวผมพามาดูตัวตนนะครับนี่ตัวตนทุกคน แกเอามาส่งผมนะครับผมวันนี้
สวยสวยมาก
เพิ่งถ่ายขนเสร็จนะฮะ ตกใจกล้องหรือเปล่านะไม่ตกใจกล้องด้วย นี่นะครับโอ้โห
ตัวเมียใส่นี่
สวยงามมาก
ตัวเมียใส่เข้าไปให้มันชู
ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเสียงนะฮะอ่ะ
ขายให้
เร็ว กล้องก็ไม่ค่อยชัด อยากปี้นะครับดูดิ ตัวนี้สี่ปีแล้วนะลุงเนาะ
ได้
ไม่เคยออกพะเนียดไม่เคยอะไรเลยนะ
ไม่เคยเลย
<laughs> ตัวนี้หลิวตันนะทุกคนตันจึกเลยเรียกได้ว่าประมาณเป็นเฉลยของสิงห์ขนองนะครับทุกคนเมื่อก่อน4 ปีที่แล้วนะฮะสิงห์ขนองเก็บหลิวตันตัวนี้ได้ ทีนี้ผมจะเอากลับมาเป็นนกต่อนะครับ ตอนนี้ตัวเป็นตัวเมียนะครับผมที่เอามาให้เขาจดดูเนี่ย ตัวเมียนะครับ นกเชื่องนะฮะ อยากจะปี้ นี่นะครับทุกคนก็รอดูผลงานนะครับผม ตัวนี้จะตั้งชื่อเลยนะครับผม ชื่อว่าเจ้าสิบทิศนะครับทุกคน10 ทิศนะฮะ เจ้าสิบทิศหลิวตันนะครับทุกคน ตันจุดปุดมีหลุดบ้างไหมครับลุงมีหลุดบ้างไหม
ไม่มีหลุดไม่มีหลุด
ตลอดระยะเวลา4 ปีมาหลุดไหม
ไม่มีหลุดเลยไม่มีหลุด
ไม่หลุดเลยใช่ไหม
ตันตลอด
ตันจุดเลย
ตันตลอด
เสียงเล็กมากลางเนาะ
นี่เนี่ยกระเสียงประมาณนี้เนี่ย
เสียงประมาณคลิปนี่แหละครับผมเสียงเล็กมากลางๆนะครับ นี่คุณลุงซื้อกับนกผมซื้อกับผมไป เชื่องแล้วนะครับผม4 ปีนะฮะทุกคน นี่หลิวตันนะฮะ เป็นบุญวาสนาที่ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน นี่ ตัวนี้ ไม่บอกนะครับผมว่าราคาเท่าไหร่นะฮะก็ให้เดาแล้วกันนะครับทุกคน ไม่บอก <laughs> กลับคืนมานะครับผมเดี๋ยวจะต้องหากรงใบสวยใส่ให้นะครับ เต็มที่แล้วนะครับผมขึ้นเต็มที่แล้ว4 ปีแล้วนะลุงเนาะ
4 ปีแล้ว
มันจะเป็นต่อไหมเพราะว่าไม่เคยฝึกไม่เคยไหมเข้าไปเนี่ยสักครั้งไหม
ไม่เคยเลยไม่เคยสักครั้งเดียว
ไม่เคยสักครั้งเลย
ไม่เคยเข้าเลยพะเนียด
ตลอด4 ปีอยู่ในกรงอย่างเดียว
คงอย่างเดียว
ไม่ดื้อไม่ซน โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะได้เห็นผลงานนะครับผมตั้งชื่อให้เลยว่าเจ้าสิบทิศหลิวตันตันจุดปุ๊ดใช่ไหมลุง จุดปุ๊ดเลย
ใช่
ไม่มีแบบว่าหลุดเลิด
ไม่มีเลยไม่เคยได้ยิน
อันนี้คุณลุงแกเมื่อก่อนจะมาแบ่งนกเฉลยผมไปเลี้ยงนะครับผมแบ่งนกเฉลยผมไปเลี้ยงตั้งแต่นานมากแล้วหลังตั้งแต่สิงห์ขนอง ดังๆเมื่อก่อนนะครับผมสิงห์ขนองตอนนี้สิงห์ขนองป่วยพักนานเลยนะครับสิงห์ขนอง ก็คงยังไม่ได้ออกง่าย ทีนี้เนี่ยแหละตัวนี้น่าจะเป็นตัวแทนของสิงห์ขนองเนาะลุงเนาะ เดี๋ยวไว้ผมต่อได้มาอีกเดี๋ยวผมก็จะให้แบ่งแกไปเลี้ยงนะครับส่วนตัวนี้ผมจะเอาทำเป็นนกต่อจริงๆว่าจะเอามา ทำเป็นนกมงคลหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมดูก่อนอีกทีนึงก่อนนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆน่าจะ เอาทำเป็นนกต่อแล้วครับผมเพราะว่าก็จะมี ผมก็จะมีอยู่3ต่อนะครับทีนี้ก็จะเป็นมีเจ้าพรีเมียม มีไดเกียว แล้วก็มีเจ้า10ทิศ คือหลิวตันตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือจะไม่แบ่งแล้วนะครับผมโอ้เมื่อก่อนหลิวตันผมก็เยอะมากเลยนะครับทุกคนมี5-6ตัวแบ่งไปคนนู้นคนนี้คนนั้นพอแบ่งไปแล้วคิดเสียดายนะครับทุกคน คิดเสียดายเพราะว่าเวลามันหายากแล้วตัวนี้ก็เป็นซึ่งเป็นนกที่ผมต่อได้มากับมือนะครับผมเป็นเฉลยของสิงห์ขนองนะครับ นี่น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมเฉลยสิงห์ขนองนอกจากพรีเมียม แล้วก็ สิงห์ขนองเจ้าสิบทิศตัวนี้นะครับผม ก็จะ เป็นเหลืออยู่2ตัวนะครับผมสำหรับเฉลยสิงห์ขนอง ก็จะเป็นตัวแทนเป็นนกต่อประจำค่ายนะครับอันนี้เจ้าสิบทิศนะทุกคน ตั้งชื่อให้ว่าสิบทิศนะครับหลิวตันนะครับ เสียอย่างเดียวไม่คูอ่างถ้าคูอ่างละมึง แค่จังกว่าเก่า รอติดตามชมผลงานนะครับทุกคนก็โอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็พามาดูหลิวตันตัวที่ผมได้ต่อมาตั้งแต่นานมากๆเป็นเฉลยสิงห์ขนองนะครับรอชมผลงานมีนามว่าเจ้าสิบทิศนะครับผมเป็นจะทำให้เป็นนกต่อตอนนี้อายุกง4 ปีแล้วล่ะนะฮะ ดูจากคลิปเก่าผมเคยถ่ายคลิปแกตอนแกมา แบ่งนกผมไปอยู่นะครับผมตอนนั้นแกแบ่งไป3 ตัวเนาะลุง
ใช่สามตัว
3 ตัว แต่ว่าก็เป็นหลิวตันตัวหนึ่งที่เหลือก็ เป็นกุกเดียวอะไรอย่างนี้เนาะน่าจะแบ่งไปหมดแล้วมั้งพวกนั้นใช่ไหมฮะ
ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้วนะครับผมก็เหลือหลิวตันตัวนี้ตัวเดียวนะครับผมสุดท้ายก็ ตกมาอยู่ที่ผมเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับเจ้าสิบทิศรอติดตามชมผลงานในป่าภูเขาได้นะครับผมตอนนี้เขาถ่ายขนสับเสร็จอะไรเป็นที่เรียบร้อยนะครับขนเงางาม ดกดำมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเช็คสภาพจิตใจกับนกตัวผู้ดูนะครับผมอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมส่งท้ายด้วยการเช็คสภาพจิตใจกับตัวผู้ด้วยกันของเจ้าสิบทิศนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผม ชมคลิปปิดท้าย เช็คสภาพจิตใจก่อนออกสู่สนามจริงก็คงจะใช้เวลาในการปรับสภาพ เข้าหากับผมประมาณสักเดือนหนึ่งออกพรรษานี้ก็น่าจะมีผลงานนะครับผมเป็นครั้งแรกที่จะต้องออกนะครับผมก็คือจะน่าจะออกพาออกป่าเลยไม่แน่ใจผมอาจจะลองเช็คดูแต่อยู่ในบ้านดูก่อนนะครับโอเค ปิดท้ายนี้แล้วกันนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับการติดตามรับชมและให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ
ดีครับ อืม อืม
ไม่กลัวนะทุกคน
อืม
ไม่กลัวนะจะเข้าตีเลยนะ พองขนเลยนะ
อืม